ผมชื่อเอกเด้ออยู่อบตแม่ยางร่องอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่นี่ครับ
ครับ
ผมกำลังจะทำโครงการนี่นะครับทำโครงการแล้วปลาจะมาเนี่ยที่เขาสนใจเขาเลี้ยงแมงกวางกับแมงมันนี่นะเนาะ
อืม อ๋อครับ
แมงก็ใน ยูทูบ ในอย่างนี้นะครับค้นหาการการเลี้ยงกวางแมงกวางนี่เนาะ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
อ๋อมันขึ้นเนาะ
ใช้เวลาเหมือนครับอบรมนี่ใช้เวลาเหมือนก่อน
อืมถ้าเอาเน้นๆเลยก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงสไตล์ผมการอู้ก็จะมาเน้นวิชาการมานะครับเน้นลงมือการปฏิบัติไปเลยแล้วผมก็มีตัวอย่างอะอย่างอยู่บ้านผมหมดอะก็คือมาพอได้ว่าระยะนั่นระยะนี่เนี่ย
อ๋อ ครับ อืม ครับครับเดี๋ยวผมจะได้ทำโครงการไปนะเนาะ
ครับ
ประมาณประมาณสักสามสิบคนเด้อ
ครับครับโอเค
ครับครับขอบคุณมากครับนี่ครับ
ครับครับครับยินดีครับไอ้สวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
มานัดครับ นะครับ ถามเพิ่นได้เลยนะครับอันไหนที่สงสัยอยากพูดถามได้ทุกอย่างนะครับ ครับน้องชินภัทรจันทละ เป็นจีน้องหนึ่งนี่นะครับเนาะและขออนุญาตแนะนำน้องหนึ่งรู้จักแต่ละท่านด้วยอันนี้ท่านรองนายกนะครับท่านจรูนท่านปลัดท่านปผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วย นี่ท่านสารวัตรนะครับท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่นะครับหลายคนนะครับประธานหมอประธานบ้านด้วยนะครับ
แหมนี่แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วนะคะ บอกเลยว่าการมาเยือนของทางคณะอบตแม่ยางร้องจังหวัดแพร่ในครั้งนี้ เป็นอะไรที่สร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดงานจริงๆ ประมาณว่ามาเที่ยวบ้านคนรู้จักแบบจอยๆ นั่นแหละค่ะ enjoy กันมาก ทุกท่านดูตื่นเต้นเมื่อมาเจอน้องด้วงกว่างเพราะได้มาเห็นการเจริญเติบโตของเขาและสามารถสัมผัสได้ บางท่านก็อาจจะเคยเจอ เคยเห็น เคยสัมผัสเฉพาะด้วงกว่างที่ตัวเต็มวัย พอได้มาเจอน้องๆตัวเป็นๆในแต่ละช่วงวัยก็เลยรู้สึกแปลกใหม่ รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับสิ่งใหม่ๆแบบนี้ และก็มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกอย่างก็คือ
มันมีเลขด้วยนะบอกว่าสามศูนย์ไปลืมซื้อด้วยนะ
อีมาได้แล้ว นี่นะ
ก็นั่นแหละค่ะ ตัดภาพไปดูความสนุกของการทำแมทกันดีกว่าค่ะ
ก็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 ไปที่ห้าวเป็นน้ำเนาะก็
เอ๊ะตะกี้มาลองเล่นดวงกวางไปเห็นกะ แข็งกันนี่ เออ
ในนี่ มันแล้วแต่เขาจะย่าเนาะเขาก็ใส่เห็นน้อย ครับ ใส่น้อยเดียว
ตั้งน้ำตาล
เนี่ยอย่างน้อยออกครับ
เดี๋ยวจะพ้นออกจากมากลับมาก่อนเนี่ยแล้วนี่ เอาไข่บนนี้ตัดเสียงเปิดครับ
โอเค
ดีแล้วดีแล้ว
ปิกไปทั้งพุ่นหรอ
สองปีพิจารณา
สองสองปี
ประทับใจ ชอบความคิดของเปิ้นที่เปิ้นชอบผมถามเปิ้นกำเกี่ยว เป้าหมายเปิ้นคืออย่างเปิ้นก็ต้องการว่าต้องการธรรมชาติเออนะครับ คำว่าธรรมชาติจริงๆเนี่ยคนจะเข้าใจที่นี่ได้นะมันควรจะเป็นคนยุคของเขาไหม ต้องอายุห้าสิบขึ้นแต่น้องเขาอายุสามสิบปลายสี่สิบกว่าต้นๆน่ะสามารถคิดถึงคำว่าธรรมชาติได้แสดงว่าสุดยอด และชอบตรงนี้ของเปิ้น นะครับต้องขอบคุณนำกำที่ได้ความรู้
ผมก็ขอขอบคุณตางคณะอบตแม่ยางร่องจากวัดแปรตีเล็งเห็นความสำคัญของดวงกวางสู่การพัฒนาเป็นรายได้ และตีสำคัญขอขอบคุณน้ำอมฤตของดีจังหวัดแปรขอสัญญาว่าจะดื่มแก้วมาเกินวันละสองแก้วแน่นอนครับ